อาลัยต้อย-เศรษฐา มะเร็งปอดคร่าในวัย 77 ปีครับ คุณเศรษฐาเกิดเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2487 นะครับ สำหรับศพเนี่ยจะอยู่ที่ วัดเทพศิรินทร์นะครับ ศาลาหนึ่งวัดเทพศิรินทร์ และในวันนี้ก็จะมี พิธีน้ำหลวงอาบศพ แล้วจากนั้นก็จะ สวดพระอภิธรรม ตั้งแต่วันนี้ครับ 21 กุมภาพันธ์ ไปจนถึง 27 กุมภาพันธ์ แล้วจากนั้นครอบครัวก็จะเก็บศพไว้ 100 วัน เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง คือดนตรีไทยสากลและการขับร้อง เมื่อปี 2554 นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจและไว้อาลัย กับการจากไปของ ทั้งศิลปิน ทั้งนักร้อง ที่เรียกได้ว่าคุณภาพ คับแก้วคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับ